ทำไมมันไม่ตาย
เฮ้ยเฮ้ยมันไม่ตายวะ
ไม่ยิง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 
มันไม่ตายวะ
ยิง
เฮ้ยมันไม่ตายวะ
อืม
ไม่ไม่มันไม่ตายวะมันเป็นอะไรวะ
มันไม่ตาย
เฮ้ย
เออ
มันทำไมมันถึกจังวะ
มันไม่ตาย มันไม่ตาย
เฮ้ยใช่เหรอ
ยิงไปตั้งเยอะอะเพราะว่าอ่อนไม่ตาย
เออยิงไม่ตายอ่ะผม ยิงเข้าหัวสามสี่นัดยังไม่ตายอ่ะ
อืม
มันตายได้ไหม
แปลกแปลกเดี๋ยว
ดูดิดูดิ
มันเลือดมันลดหรือเปล่า
เดี๋ยวติดตามเพจด้วยครับเดี๋ยวคลิปนี้
ยิงในการตายดีกว่ามันเลือดมันลดหรือเปล่า
MA ศูนย์เก้า ครับเอาไปลงแน่นอนครับ ผมประจานแน่นอนครับเรื่องเนี้ย
อะไรอ่ะ พี่เห็นว่าสะเก็ดน้ำแข็งผมขึ้นไม่รู้จะขึ้นยังไงนะนะ
ใช่ใช่ผมจะอัดคลิปลงเลยฮะเนี่ย
ทีหนึ่งอะ
ไปเอา drop ไหมล่ะ
ไม่ตีหนึ่งก็สองตีอ่ะ
ไปเอา drop ไหม
อุ้ยแหลก
ไม่รู้เข้าไปด้วยกันสี่คนเนี่ยเอา
ไปขับดิ ไปซ้ายเฮ้ยมีคนวิ่งไปอยู่ซ้ายอ่ะ
ซ้ายมือเอา airdrop
ช่วยกันดู
เหมือนมี
อยู่ป่ะ
หน่อย
คนวิ่งเลยเมื่อกี้
buggy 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 อยู่ทางนี้
ยัดมัน ยัดมันโลด
เอา
ไม่ต้อง airdrop เลยมันเก็บ airdrop
ก็ไหนๆมันเห็นอยู่เมื่อกี้
อ่ะจอดอย่างเงี้ย
ไปแล้วไปแล้ว
ไปด้วยสองคันเลย มันมาจะจอดเฮ้ย
ดูก่อนดูดูอาการก่อนมันไปแคมป์ไหนไม่แคมป์ไหน
เอออย่าเพิ่งยิงนะใจเย็นนะ
ดูอาการก่อน
นู่นมันไปนู่นนะ แต่ปักกี้ไม่เห็น
ตรงนู้นคนเปล่าวะ
น่าน่าจะตี้เดียวกันน่ะน่าจะตี้เดียวกันวะผมว่า
นี่ buggy อยู่นี่ไอ้ buggy อยู่นี่
Watch out!
อ๋อเล่นเนิน
มันเห็นนะครับ มันจอดหลังหลัง จอดหลังนี่นะ
เล่นเนินแสดงว่ามีของแรงนั่นแหละ
Enemies ahead!
ไม่รู้นะมีเอดับหรือเปล่า
ใช่ ระดับ เอ ดับเบิลยู รอก่อนรอก่อนใจเย็นใจเย็นรอวงบีบ มีมีมีรถมามาแล้วมาแล้ว
ไม่เป็นรถมา ทำไมมันไม่ตาย
เฮ้ยเฮ้ยมันไม่ตายวะ
ไม่ยิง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 
มันไม่ตายวะ
ยิง
เฮ้ยมันไม่ตายว่ะ
อืม
ไม่ไม่มันไม่ตายวะมันเป็นอะไรวะ
ทำไมมันไม่ตาย
เฮ้ย
เออ
มันทำไมมันถึกจังวะ
มันไม่ตาย มันไม่ตาย
เฮ้ยใช่เหรอ
ยิงไปตั้งเยอะอะเพราะว่าอ่อนไม่ตาย
เออยิงไม่ตายอ่ะผม ยิงเข้าหัวสามสี่นัดยังไม่ตายอ่ะ
อืม
มันตายได้ไหม
แปลกแปลกเดี๋ยว
ดูดิดูดิ
มันเลือดมันลดหรือเปล่า
เดี๋ยวติดตามเพจด้วยครับเดี๋ยวคลิปนี้
ยิงในการตายดีกว่ามันเลือดมันลดหรือเปล่า
MA ศูนย์เก้า ครับเอาไปลงแน่นอนครับ ผมประจานแน่นอนครับเรื่องเนี้ย
อะไรอ่ะ พี่เห็นว่าสะเก็ดน้ำแข็งผมขึ้นไม่รู้จะขึ้นยังไงนะนะ
ใช่ใช่ผมจะอัดคลิปลงเลยฮะเนี่ย